มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งผู้ที่ไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับและภูตผีปีศาจ จนวันหนึ่งเขาเนี่ยต้องมาทำหน้าที่เป็นหมอผี ทำให้ตัวเขานะครับก็พยายามจะหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ต่างๆมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าผีเนี่ยไม่มีจริง และทุกอย่างที่ศาสนาสอนมันเนี่ยก็เป็นแค่เรื่องงมงาย แต่ทว่าตัวเขากลับต้องเจอเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้ความคิดของเขามันเนี่ยต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก200ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆนะครับพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The rite คนไล่ผี กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่ไมเคิล โดยไมเคิลเขาเนี่ยสูญเสียแม่ไปตั้งแต่เขายังเด็ก และพ่อของเขาก็ทำอาชีพเป็นสัปเหร่อแต่งหน้าศพ และพ่อเนี่ยก็หวังให้ไมเคิลสืบต่ออาชีพนี้จากเขา หรือไม่ก็เป็นนักบวชเหมือนเช่นคนอื่นในครอบครัว แต่ทว่าไมเคิลเขาเนี่ยก็กลับไม่ศรัทธา และก็ไม่มีความเชื่อในพระเจ้าหรือว่าศาสนาเลย ทำให้ไมเคิลเลือกที่จะไปเรียนต่อที่โรงเรียนสอนศาสนาครับ เพื่อจะได้อยู่ไกลจากบ้าน และเมื่อเรียนจบเขาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้าพิธีสาบานตนเป็นพระก็ได้ และต่อจากนั้นในอีก 4 ปีต่อมานะครับ ไมเคิลเนี่ยก็ได้เรียนจบหลักสูตรการเป็นพระ เหลือเพียงแค่การประเมินครั้งสุดท้ายในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า เพื่อจะเข้าพิธีสาบานตนเป็นพระ และไมเคิลเขาเนี่ยก็สอบได้ดีในวิชาจิตวิทยา และก็วิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ แต่เขาเนี่ยกลับเกรดตกในวิชาเทววิทยา และเขาเนี่ยก็ได้ยื่นเรื่องลาออกต่อบาทหลวงแมทธิว ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวของเขาเองขาดความเชื่อและก็ไร้ซึ่งศรัทธาในเส้นทางชีวิต และต่อมาในคืนเดียวกันนั้นนะครับ ไมเคิลเนี่ยเขาก็ได้บังเอิญอยู่ในเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยถูกรถชนเข้า เขาเนี่ยก็ได้ช่วยสวดมนต์ให้เธอตามที่เธอเนี่ยขอร้อง เพื่อให้วิญญาณของเธอเนี่ยจากไปอย่างสงบสุข แต่ฝ่ายหลวงพ่อแมทธิวนะครับที่ได้เห็นเขาทำเช่นนั้น หลวงพ่อเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้เขาลาออก เนื่องจากการที่เขาเนี่ยไม่ตกใจและก็ทำแบบนั้นได้ในอุบัติเหตุ มันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างมาก รวมทั้งถ้าเขาเนี่ยลาออกตอนนี้ เขาเนี่ยจะต้องคืนเงินให้โรงเรียนถึง100,000 เหรียญด้วยกัน ทำให้หลวงพ่อแมทธิวนะครับก็เลยยื่นข้อเสนอให้เขาไปเข้าโครงการอบรมพระให้ทำพิธีไล่วิญญาณร้ายที่วาติกันเป็นเวลา2 เดือน ถ้าหากว่าเขาเรียนแล้วไม่ชอบ ค่อยกลับมาคุยกันอีกที ทำให้ไมเคิลที่ได้ยินดังนั้น เขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอะไรมากนักครับ เขาเนี่ยจึงตอบตกลงกลับไป และต่อจากนั้นในคาบเรียนหนึ่งนะครับ ไมเคิลเนี่ยก็ได้มีข้อสงสัยว่าระหว่างคนที่ถูกผีเข้ากับคนที่มีอาการป่วยทางจิตมันเนี่ยจะแยกกันได้อย่างไร และตัวของเขาเองก็เชื่อในทางวิทยาศาสตร์มากกว่าหลักศาสนา ทำให้เขาเนี่ยได้แย้งว่าคนที่เชื่อในมนุษย์ต่างดาวถูกหาว่าเป็นคนบ้า ในขณะที่คนเชื่อในพระเจ้าที่อยู่ดีๆเนี่ยก็พูดอีกภาษาได้กลับไม่โดนหาว่าเป็นบ้า และพอได้ยินแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้หลวงพ่อเซเวียที่ทำหน้าที่สอนพิธีไล่ผีจึงแนะนำให้เขาเนี่ยนำข้อสงสัยนี้ติดตัวแล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนเก่าของเขาคนหนึ่งในกรุงโรมซึ่งนั่นเนี่ยก็คือหลวงพ่อลูคัสผู้ซึ่งมีวิธีไล่ผีที่ออกจะแหวกแนว และหลวงพ่อลูคัสก็เก่งเรื่องไล่ผีเป็นอย่างมากและก็น่าจะมีหลักฐานให้ไมเคิลในเรื่องนี้ได้ ทำให้ต่อจากนั้นนะครับไมเคิลเนี่ยก็ได้เดินทางไปพบกับหลวงพ่อลูคัส และหลวงพ่อเนี่ยก็ได้ให้ไมเคิลเข้ามาดูและก็ช่วยเหลือในการไล่ผีออกจากโรซาเลียหญิงสาวท้องแก่คนหนึ่ง โดยไมเคิลเนี่ยก็ได้เกิดสงสัยขึ้นมาว่าจะรู้ได้อย่างไงว่าเธอเนี่ยโดนผีเข้า หลวงพ่อเนี่ยก็เลยให้เขาใส่ของชิ้นหนึ่งลงในถุงก่อนจะให้โรซาเลียเนี่ยเดาว่าในนั้นเนี่ยคืออะไร และฝ่ายโรซาเลียนะครับเธอเนี่ยก็สามารถเดาได้ถูกว่าในนั้นเนี่ยเป็นแบงก์อเมริกาดอลลาร์ ซึ่งการรับรู้ในสิ่งที่ไม่รู้ก็นับว่าเป็นการทดสอบการเข้าสิงอย่างรวบรัดครับ โดยการไล่ผีในครั้งนี้ก็จบลงในเวลาสั้นๆ และหลวงพ่อลูคัสก็ได้ให้เหตุผลว่าการไล่ผีเนี่ยอาจจะกินเวลาเป็นเดือนหรือว่าอาจจะเป็นปีก็ได้ ทำให้ไมเคิลเขาเนี่ยก็ยังคงแคลงใจที่จะเชื่อในเรื่องวิญญาณและซาตานอยู่ดี และต่อจากนั้นนะครับฝ่ายไมเคิลเนี่ยเขาก็ได้พบกับแองเจลีนา และเธอเนี่ยก็เป็นนักข่าวที่มาเรียนเพื่อหาความจริงเช่นกันกับเขา และแองเจลีนาก็กำลังเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เธอเนี่ยพยายามขอสัมภาษณ์หลวงพ่อลูคัสอยู่และก็รู้ว่าไมเคิลเนี่ยไปเจอหลวงพ่อลูคัสมาเธอเนี่ยจึงอยากให้เขาเล่าว่าเขาเนี่ยได้ไปเห็นอะไรมาบ้าง และเมื่อไมเคิลนะครับเขาเนี่ยได้แยกกับหลวงพ่อลูคัสเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปบอกกับหลวงพ่อเซเวียด้วยความเป็นห่วงว่า หลวงพ่อลูคัสเนี่ยไล่ผีแบบนอกกรอบและกำลังไล่ผีให้หญิงท้องซึ่งเขาเนี่ยเชื่อว่าเธอควรไปหาจิตแพทย์มากกว่าแต่หลวงพ่อเนี่ยให้เขามองว่าความเจ็บปวดของเธอเนี่ยก็คือปีศาจและก็ไม่แปลกถ้าเขาเนี่ยจะรู้สึกเป็นห่วงเมื่อได้เห็นการไล่ผีเป็นครั้งแรก และเมื่อเขานะครับได้คุยกับหลวงพ่อเซเวียเสร็จแล้วไมเคิลเนี่ยก็ได้เดินทางกลับห้องพัก ก่อนจะปรากฏว่าเขาเนี่ยล้วงเจอกำไลข้อมือของโรซาเลียในกระเป๋าเสื้อนอกของตัวเอง เขาเนี่ยจึงได้กลับไปหาหลวงพ่อลูคัสเพื่อให้ช่วยถามโรซาเลียว่าทำไมกำไลของเธอจึงไปอยู่ในกระเป๋าของเขา แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้และพ่อของเธอก็เป็นคนให้กำไลนี้มา ไมเคิลเนี่ยจึงสวมกำไลคืนให้เธอ และหลังจากสวมไปเสร็จเธอเนี่ยก็มีอาการผีเข้าทันที และการที่จะไล่ผีได้นั้นจำเป็นจะต้องรู้ชื่อของผีที่สิงอยู่ หลวงพ่อลูคัสเขาเนี่ยก็เลยพยายามสวดไล่ผีและก็พยายามให้เธอเนี่ยบอกชื่อผีออกมา และหลวงพ่อลูคัสนะครับก็ได้สวดไล่ซาตานลูซิเฟอร์จนโรซาเลียเนี่ยอาเจียนด้วยความทรมานออกมาเป็นเลือดพร้อมทั้งมีตะปูตัวใหญ่เนี่ยออกมาด้วยอีก 2-3 ตัว ทำให้ไมเคิลเขาเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงโรซาเลียจับใจและก็ห่วงลูกในท้องของเธอด้วย และเขานะครับก็คิดว่าควรมีหมออยู่ในพิธีด้วย และเธอเนี่ยก็ควรไปพบกับจิตแพทย์อีกครั้งเนื่องจากเธอเนี่ยโดนพ่อของเธอข่มขืนและก็ป่วยจากความรู้สึกผิด ทำให้ไมเคิลยังคงไม่เชื่อนะครับว่าเธอเนี่ยถูกผีเข้าจริงๆและเมื่อเสร็จพิธีจากบ้านของโรซาเลียแล้วนะครับ ไมเคิลเนี่ยก็ได้ตามหลวงพ่อลูคัสไปต่อเพื่อไปรักษาคนไข้เด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวินเชนโซ โดยวินเชนโซเขาได้ฝันว่าถูกทำร้ายโดยล่อตาสีแดงตัวหนึ่งครับ มันเนี่ยเตะแล้วก็กัดเขาก็จะบอกว่ามันเนี่ยคือพ่อของเขาให้เขาเนี่ยเชื่อฟังมัน และมันก็บอกให้เขาเนี่ยฆ่าตัวตาย และบนตัวของวินเชนโซก็มีรอยช้ำรูปเกือกม้าแล้วก็รอยกัดหลายรอย หลวงพ่อเนี่ยจึงขอให้แม่เด็กเอาหมอนที่ใช้นอนมาก่อนที่หลวงพ่อจะฉีกหมอนใบนั้นออกมา แล้วก็ได้เจอกับกบหน้าตาน่ากลัวอยู่ในนั้นครับ และหลวงพ่อเนี่ยก็ได้จับมันโยนเข้าเตาไฟไป และเมื่อกลับมาถึงที่พักของหลวงพ่อไมเคิลเนี่ยกลับได้เจอกบในกระเป๋าของหลวงพ่อและก็ในบ่อน้ำอีกหลายตัว นั่นเนี่ยยิ่งทำให้เขาไม่เชื่อในปีศาจเข้าไปอีก แต่ว่าในขณะเดียวกันหลวงพ่อลูคัสนะครับเขาเนี่ยก็ได้รับสายว่าโรซาเลียเนี่ยพยายามฆ่าตัวตาย ทั้งสองเนี่ยจึงรีบไปที่โรงพยาบาล และฝ่ายโรซาเลียเธอเนี่ยก็ถูกมัดมือและเท้าติดกับเตียง หลวงพ่อเนี่ยก็เลยสื่อสารกับผีที่สิงตัวเธออยู่ โดยผีนะครับก็ได้สบถคำด่าออกมาหลายภาษา ไมเคิลเนี่ยพยายามหว่านล้อมโรซาเลียด้วยคำถามที่เขาสงสัย และเขาเนี่ยก็ยังคงเชื่อมั่นว่าเธอเนี่ยป่วยทางจิต แต่ทว่าในเช้าวันต่อมานะครับหลวงพ่อลูคัสและก็ไมเคิลเนี่ยก็ได้รับข่าวที่น่าเสียใจครับ เพราะว่าในตอนนี้โรซาเลียและลูกของเธอได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และเธอเนี่ยก็เสียชีวิตมาจากอาการตกเลือดแล้วก็เสียเลือดไปเยอะมาก ทำให้หลวงพ่อลูคัสเนี่ยเสียใจอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ และพอเป็นแบบนั้นไมเคิลเนี่ยก็เลยตัดสินใจเล่าสิ่งที่เขาเห็นให้แองเจลิน่าได้ฟัง โดยที่เธอจะไม่เปิดเผยชื่อของเขา แต่เขาเนี่ยก็ยังสับสนกับสิ่งที่เห็น ทำให้แองเจลิน่าจะต้องตีความเรื่องโรซาเลียด้วยตัวเอง ก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะได้เล่าเรื่องของตัวเองให้กันและกันฟัง โดยแองเจลิน่าเธอเนี่ยก็ได้เล่าว่าน้องชายของเธอเนี่ยถูกส่งไปอยู่โรงพยาบาลบ้าตั้งแต่อายุ 19 โดยเขาเนี่ยได้ยินเสียงสั่งให้เขาทำสิ่งต่างๆเขาเนี่ยบอกว่าปีศาจกำลังพูดกับเขา และบางครั้งเรื่องที่เขาพูดเนี่ยก็กลายเป็นความจริง และพอเป็นแบบนั้นนั่นจึงทำให้แองเจลิน่ากลัวและก็ไม่อยากนึกถึงเขา และพอได้คุยกันเสร็จทั้งคู่นะครับก็ได้แยกย้ายกันกลับไป และพอตกดึกในคืนนั้นเองนะครับ ทางด้านของไมเคิลเขาเนี่ยก็ได้ฝันร้ายเขาเนี่ยฝันเห็นมือที่ใส่กำไลเหมือนของโรซาเลียกำลังบีบคอของเขาอยู่ และเขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกันกับที่หลวงพ่อเซเวียมาเคาะประตูห้องของเขาเพื่อจะแจ้งข่าวว่าพ่อของเขาเนี่ยเส้นเลือดใหญ่แตกและตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้สติเลย ทำให้หลวงพ่อเซเวียมาดูแลเรื่องตั๋วเครื่องบินที่จะบินกลับให้กับเขา และเมื่อคุยธุระเสร็จแล้วนะครับไมเคิลเนี่ยก็ได้เปิดประตูห้องพักของตัวเอง และเขาเนี่ยก็ได้เจอกับกบจำนวนมากอยู่ในห้อง ทำให้เขาเนี่ยจึงต้องออกไปเช่าโรงแรมอยู่ และต่อจากนั้นเที่ยวบินของเขาเนี่ยก็ถูกยกเลิกกระทันหันครับเนื่องจากเถ้าภูเขาไฟ เขาเนี่ยจึงโทรไปที่โรงพยาบาลในช่วงค่ำเพื่อจะเช็คอาการของพ่อ และระหว่างต่อสายเขาเนี่ยก็ได้คุยกับพ่อ แต่จู่ๆเนี่ยสายก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคุณหมอครับที่แจ้งว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อ6ชั่วโมงก่อน แต่ทว่าจู่ๆในตอนนั้นเองนะครับ ไมเคิลเนี่ยก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากนอกห้อง ทำให้เขาเนี่ยเปิดประตูออกไปก่อนจะเจอกับกำไลข้อมือเส้นเดิมที่แขวนอยู่หน้าประตู และเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงของพ่อก่อนจะเห็นเงา เขาเนี่ยจึงวิ่งตามเสียงและเงาออกไปด้านนอกก่อนจะเจอกับล่อตาสีแดง แต่เมื่อเขาเนี่ยมองไปทางอื่นแล้วก็หันกลับมา ล่อเนี่ยก็ได้หายไปแล้ว ไมเคิลเนี่ยจึงโทรหาแองเจลิน่าด้วยความสับสน และเขาเนี่ยก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมเขาเนี่ยถึงเห็นภาพหลอนและก็ได้ยินเสียงแบบนี้ ทำให้ทั้งคู่จึงเดินทางไปหาวินเชนโซและแม่ของเขา และไมเคิลนะครับเขาเนี่ยก็ได้เห็นวินเชนโซกระซิบอะไรบางอย่างกับแม่เมื่อวันก่อน และในวันนั้นวินเชนโซเนี่ยก็บอกเธอว่าพ่อของไมเคิลเนี่ยกำลังจะตาย วินเชนโซเนี่ยบอกว่าคนที่บอกเขาเนี่ยก็คือล่อจอมปีศาจซึ่งไมเคิลเนี่ยก็เห็นมันเหมือนกัน ทำให้ต่อจากนั้นนะครับฝ่ายไมเคิลและแองเจลิน่าพวกเขาเนี่ยก็รีบไปหาหลวงพ่อลูคัสเพื่อจะคุยกันถึงเรื่องนี้ แต่เมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยกลับพบว่าหลวงพ่อลูคัสกำลังนั่งตากฝนอยู่ที่หน้าบ้าน และหลวงพ่อเนี่ยก็จำไม่ได้เลยว่าทำไมเขาเนี่ยถึงไปอยู่ตรงนั้นแต่ก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรเลวร้ายมากลงไป และตอนนี้กลายเป็นว่าหลวงพ่อลูคัสก็รู้ตัวเองแล้วว่าเขาเนี่ยถูกผีเข้า และผีตนนั้นก็เป็นถึงพญามารและก็เป็นตัวที่ร้ายกาจมาก ทำให้หลวงพ่อก็ได้ขอให้ไมเคิลเนี่ยขังเขาเอาไว้แล้วก็ไปรีบตามหลวงพ่อเซเวียมา แต่หลวงพ่อเซเวียในวันนี้เนี่ยเขาก็เดินทางไปที่ชีวิตตาเวกเชียและจะไม่อยู่ทั้งวัน และพอได้ทราบดังนั้นแล้วนะครับไมเคิลเนี่ยก็เลยรีบกลับมาหาหลวงพ่อลูคัสแต่เขาเนี่ยก็ถูกผีสิงไปแล้ว และผีเนี่ยก็ได้รู้ว่าพ่อของไมเคิลเนี่ยตายตอนกี่โมงแล้วก็ตายที่โรงพยาบาลเดียวกันกับที่แม่ของไมเคิลเนี่ยตาย และผีนะครับก็ได้พูดกับไมเคิลในร่างของหลวงพ่อลูคัส และขณะที่หลวงพ่อลูคัสเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาเขาเนี่ยก็ได้รีบบอกให้ไมเคิลเนี่ยมัดเขาเอาไว้ และเมื่อหลวงพ่อลูคัสเนี่ยตกอยู่ในสภาพถูกเข้าสิงอีกครั้ง ไมเคิลเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องเป็นผู้ทำพิธีไล่ผี ทำให้เขากับแองเจลีนาช่วยกันสวดมนต์ไล่ผีครับเขาเนี่ยพยายามบอกให้ปีศาจเนี่ยเอ่ยนามของตนออกมา ปีศาจนะครับก็ได้ยั่วเขาด้วยเรื่องพ่อจนไมเคิลเนี่ยไม่สามารถทำพิธีต่อไปได้ เขาเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตนเองแต่แองเจลีนาเนี่ยก็ได้พูดหวานล้อมจนเขาเนี่ยสามารถทำพิธีต่อไปได้ และครั้งนี้ปีศาจเนี่ยก็เปลี่ยนไปพูดยั่วแองเจลีนาด้วย มันนะครับหันไปเล่นงานเธอแล้วก็บีบคอเธอ มันเนี่ยเล่นงานทั้งคู่จนทำให้ไมเคิลเนี่ยเชื่อในตัวปีศาจและก็เชื่อว่าปีศาจเนี่ยมีจริง ทำให้เขาเนี่ยเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยก็มีจริงด้วยเช่นกัน และโดยความเชื่อที่เขามีขึ้นนี้ไมเคิลเนี่ยจึงสามารถทำพิธีไล่จอมมารต่อได้ แต่ปีศาจเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมบอกชื่อของมันออกมา ไมเคิลเนี่ยก็เลยพยายามอย่างมากจนในที่สุดมันเนี่ยก็ยอมบอกชื่อออกมาและชื่อของมันก็คือบาว และเมื่อไมเคิลนะครับเขาเนี่ยได้ชื่อของจอมปีศาจมาแล้วไมเคิลเนี่ยก็เลยสวดมนต์ต่อก่อนจะทำพิธีไล่ผีออกจากหลวงพ่อลูคัสได้สำเร็จ และพอหลวงพ่อลูคัสนะครับได้หายเป็นปกติแล้ว ไมเคิลเนี่ยก็ได้ตัดสินใจจะไปจากที่นี่เขาเนี่ยเลือกจะกลับไปอยู่ที่บ้าน และแองเจลิน่าเธอเนี่ยก็ได้ตีพิมพ์เรื่องราวการเป็นพระนักไล่ผีของเขา และไมเคิลเขาเนี่ยก็ได้เป็นพระและก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งแถวบ้าน และนั่นก็คือทางเลือกที่เขาเลือกในที่สุดครับ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Rite โดยพวกผมนะครับก็คิดว่าหนังเรื่องนี้ที่เป็นหนังผีและปีศาจที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ และหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แสดงให้เราเห็นว่าการที่เราเนี่ยจะทำให้คนคนหนึ่งเชื่ออะไรได้นั้นมันเนี่ยเป็นอะไรที่ยากจริงๆครับโดยเฉพาะคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีแต่กลับต้องมาเป็นหมอผี แต่สุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอกับสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดจะเชื่อมาตลอดชีวิตจนทำให้ความคิดของตัวเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล และเพื่อนๆเลยครับคิดว่าผีหรือวิญญาณเนี่ยมีจริงกันหรือเปล่า ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่6เต็ม10คะแนนเลยครับ ส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 6.5 เต็ม10คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปพวกผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ